น้องเพลงแฟมิลี่ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องเพลงแฟมิลี่นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์น้องเพลงแฟมิลี่ด้วยนะคะ วันนี้น้องเพลงจะไปขายของที่หมู่บ้านนักกีฬานะคะ เป็นกำลังใจให้น้องเพลงด้วยนะคะ ไปกันเลย นี่นะคะ ตลาดจะปิดแล้วยังจัดของยังไม่เสร็จเลย นี่ค่ะมีเยอะมากเลยนะคะ ร้อน มีตุ๊กตา
แม่ค้าเป็นไงบ้างคะ
รอลูกค้าอยู่ หนูก็นั่งแล้วก็เรียกอยู่นะ
ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนแล้วค่ะ
ดีเนาะเรามีพัดลมมาด้วยเนาะ <chuckles>
ของเล่นไหมคะ ของเล่นดีๆถูกๆค่ะ ทำแค่นี้
นี่ค่ะ พาชมตลาดนัดนะคะ เอาอันนี้กล่องเท่าไหร่คะ แม่ค้า แม่ค้าเติมพลังเหรอคะ <chuckles> ขายของเยอะก็เลยเหนื่อยเหรอคะ <chuckles> ค่ำแล้วคนเริ่มเยอะแล้วนะคะ
หาอะไรเล่น
ตอนนี้เรากลับมาบ้านแล้วนะคะ น้องเพลงไปขายของมาเป็นไงบ้างคะ
หนูรู้แล้วว่าการที่จะได้เงินมันต้องลำบากขนาดไหนอะค่ะ
หนูลำบากยังไงบ้าง
ร้อนแดด ต่อไปนี้หนูจะไม่ ต่อไปนี้ถ้าคุณแม่ ได้เงินมาหนูจะใช้เงินประหยัดกว่านี้ค่ะ
จริงนะ
ค่ะ
เพื่อนๆเป็นพยานนะคะ <laughs> แล้วสนุกไหมคะ
ค่ะ
ขายของดีไหม
ค่ะ
เวลาลูกค้าเข้ามาหนูทำยังไงคะ
หนู ตอนที่ลูกค้าเข้ามาใกล้ๆร้านหนูหนูจะบอกหรือว่าอยู่หน้าร้านหนูจะบอกว่าของเล่นไหมคะของเล่น <coughs> ของเล่น ดี ของเล่นดีดี ของเล่นดีๆใหม่ๆค่ะของเล่นไหมคะของเล่นดีๆใหม่ๆค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วลูกค้าเชื่อไหม ลูกค้ามาดูของไหมคะ
บางคนก็ดูบางคนก็ไม่ดูอะค่ะ
<laughs> หนูว่าขายของง่ายหรือยาก
ยากนิดนึงง่ายนิดนึงพอประมาณนะคะ
สรุปว่าหาเงินง่ายหรือยากคะ
พอประมาณค่ะ
ถ้าไปอีกไปไหมคะ
ไปค่ะ
แม่ค้าสู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
พรุ่งนี้ไปอีกไหมคะ
ค่ะ
ขอกำลังใจหน่อยแล้ว
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์น้องเพลงแฟมิลี่ทั้ง YouTube และ Facebook นะคะ เดี๋ยวน้องเพลงลาก่อนนะคะแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ